สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซอง
จ้า
สำหรับคลิปนี้ ก็อยากให้ติดตามกันดีๆคุณพ่อคุณแม่บ่ว่าแต่คลิปนี้ละ เสาร์อาทิตย์นี้สองมื้อนี่นะครับทางบุญนำโชคกับเซียนซองกับสีทยอยลงเลขรัฐบาลไทยให้
จ้า
นะครับเพราะว่าใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้ว
แมนจ้า
ยังลงบ่ครบอยู่ นะครับยังเหลืออีกหลายสำนักอยู่นะครับจังใดกะถ้าติดตามกัน
จ้า
นะครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะครับของพ่อเซียนสิรินธรมาฝาก
จ้า
นะครับว่าเพิ่นสิมี ตัวดีตัวเด็ดจังใดมาฝากมาตอนเนาะเป็นตาคือบ่เป็นตาหมานบ่เป็นตามักน้ำบ่เป็นตาจับน้ำบ่
แมน จ้า
เป็นหนัง
ก็นำไรไฟอันนี้แท้
หยัง
คือเว่าแบบรั่วๆแท้
เอ้าเปล่าเนาะ
โอ้จิไปใส่
เอามืออื่นสิเลือกตั้งแล้วสิไปเลือกตั้งเด้
โอ้ยมันยังบ่ฮอดดอกมันต้องฟ้าวปานนั้นค่อยๆเว้าคุณพ่อคุณแม่มันสิฟังบ่ทันดิ
เอาบ่
จ้า
เอานั่นลาสนะ
อะ
เอา
นั่น
จักสิมาเอาตามกันในหนังดอก เดี๋ยวให้ทางเส้นซองอ่านให้ฟังคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางของพ่อเซียนสิรินธร
จ้า
จวดจัด
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะของพ่อเซียนสิรินธรนะคะประจำงวดวันที่16พฤษภาคม2566ค่ะ งวดนี้พ่อเซียนสิรินธรนะคะให้ชุดรวมมานะคะปกติพ่อเพิ่นสิแยกบนแยกล่างมาให้สำหรับรัฐบาลไทยนะคะแต่งวดนี้ รวมมาเลยว่าสั่น
รวมมาเลย
จ้ารวมมิตรโลดว่าสั่นให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเอา
ครับ
มักบนก็ไปบน มักล่างก็ไปล่างหรือว่า มักทั้งบนทั้งล่างก็จัดโหลดว่าสั่น
จัดโหลด
<laughs> สำหรับงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2566นะคะพ่อเซียนสิรินธรให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูด เด่นไปที่8กับ4รอง0ค่ะ
เด่นไปที่8กับ4ร่อง0
จ้ะ ให้เลข3ตัวมาทั้งหมด6หางนะคะ ก็มี805 105 905 409 809 708ค่ะ
6หาง
แมนจ้ะ ส่วนตัวที่พอเซียนสิรินธรมักแห้งนะชอบส่วนตัวนะคะชอบ1หางชอบมากไปที่105ค่ะ
คือรู้ว่าพ่อเป็นมักแห้ง
เอาเพิ่นวางสัน
โอ้เพิ่นติดไว้หลายบอก
จ้า
โอ้
เพิ่นมักตัวนี้ก็โม่นะแต่ว่าตัวอื่นก็บ่ได้ทีมนี่จังสินะ มักแห้งก็มูซื่อๆจ้ะ มาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่เลข2ตัวนะคะวันนี้นะคะพ่อเซียนสิรินธรให้มาทั้งหมด6หางค่ะ ก็มี8 4 8 5 0 5 0 8 7 5 7 8ค่ะ
ครับ
พอมีโตมากเป็นพิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับเลข2โตนะคะชอบมากเป็นพิเศษไปที่05แล้วก็08ค่ะ ฝากกันแน่จักหน่อยนะคะ5ชุดกันร้อยมากว่าสั่น
ครับ
กัน2หางนะคะกันไปที่09แล้วก็03ค่ะ งามอยู่ดีหล่ะเนาะ
งามงามมักน้ำอยู่
ส่งคืออยู่งวดนี้นะ
แต่จังที่บอกนั่นล่ะบุญนำโชคงวดนี้มักเลขอยู่3ตัวแต่สิจับคู่จังใดนี่เดี๋ยวสิลองพิจารณาเบิ่งอีกอยู่
จ้ะ
มักเลข8เลข0เลข5
โอ้3ตัวนี่
เนี่ย3ตัวนี่ล่ะ คิดว่าเผลอๆมาเบิดดิ
จ้ะ
เลข3ตัวนี่
โอ้จับ เป็นเลข รางวัลที่1หลดบอก
บ่ก็สิ นั่นละเดี๋ยวให้ลองพิจารณาเบิ่งก่อนเอาโชว์ตัวเลขพ่อเดี๋ยว FC สิสับสน
จ้ะจ้ะ
นะครับ
นี่เนาะ อันนี้คือ แนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะคะของเซียนสิรินธรนะคะประจำงวดวันที่16พฤษภาคม2566นะคะหรือว่าอีก3มื้อที่จะถึงนี่ละนะคะ งวดนี้ก็เซียนสิรินธรให้เด่นวิ่งรูดไปที่8กับ4รอง0ค่ะ ให้เลข3ตัวมา6หางนะคะก็มี805 105 905 409 809 708ค่ะ ส่วนที่ขีดเส้นใต้ก็คือโตที่พอเซียนสิรินธรมักแห้งกมุงนะคะในส่วนเลข3โตก็คือ105
ครับ
ข้างล่างนี่ก็คือเลขจับคู่นะคะเลข2ตัวจับคู่นะคะให้มา6หางนะคะก็มี84 85 05 08 75 78นะคะสำหรับชุดเน้นนะคะ ส่วนชุดกันนะคะมี2หางนะคะกันไปที่09แล้วก็03ค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะย้ำอีกครั้งว่านี่คือแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ย้ำแน่จักน้อยเนาะว่าพ่อเพิ่นเป็นเซียนเลขลาวท่านหนึ่งนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ได้ยินซื้ออยู่ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะเดี๋ยวจะสับสนนะคะว่าสรุปอันนี้เป็นไทยหรือเป็นลาวนะคะ ชัดเจนนะคะ อ่ะบุญนำโชคถ้าคือเงียบแท้
เอ้ากับปล่อยเธอเว้าอยู่เด้
ว่า
เดี๋ยวเว้าสวนไปเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เพิ่นสิงงเพิ่นสิสับสน
โอ้จ้ะจ้ะ
นั่นละ ตัวเลขก็ บ่หลายนะครับก็ลองเลือกเบิ่งนะครับ มักตัวใดชอบตัวใด ก็หยิบก็จับตัวนั่นคันบ่มักก็อย่าไปหยิบอย่าไปจับนะครับ เลือกเอาตัวที่ คุณพ่อคุณแม่มัก
จ้ะ
ตัดสินใจดีๆ ก่อนสิลงทุน
จ้ะ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว
มันเกี่ยวยังกัน
ฮะ
เกี่ยวยังกันกับการลงทุน
เอ้ามันสิบ่สบายเด้
โอ้ยบุญนำโชค มาล่ำจำใจอีหลีเธอนี่
ลงทุนดีๆสิได้มีเงินไปลงนา
โอ้
สิได้มีเงินไปลงนาเข้าหน้าฝนแล้ว สิได้มีเงินซื้อปุ๋ย
จ้ะ
ซื้อ พันธุ์ข้าว
โอ้
ไหนสิค่ารถไถรถหยอดข้าว รถเกี่ยวรถหยังโอ้สารพัด
แม่นอยู่เนาะ
นะครับ
โอ้
หลายรายจ่ายหลาย
แต่ว่าฉันรู้สึกว่างวดนี้วันที่16นี่ฉันคิดว่า ซองเฮานี่ สิได้เฮกันดังๆอยู่ดิบุญนำโชค
เป็นหยังอ่ะ
ทรงคือแหม
หมายถึง
คิดว่าความรู้สึกกันนะว่า เลขสิเข้าหลายสำนักกันนะ
โอ้ เว้าถึงทรงคือ งวดนี้อย่าลืมเอาตัวที่เธอ ซื้อมาบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยล่ะ เห็นบ่งวดที่แล้วมันเข้าเลย
แม่นอยู่
เธอซื้อจากหางก็แปดหาง
จ้ะ
เออมันเข้าก็อย่าลืม เอามาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนำแน่ถ้าเพิ่นมักนำ
แม่นแม่นแม่น อ่ะถ้ามีเวลาเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่แม่นแต่ปุ่มธุระแล้วดิ กลายเป็นเซียนซองธุระไปนำแล้วตอนนี้ เพราะว่าไปนำกันนะคะ ก็เลยบ่ว่างลงคลิปจักเทื่อ โอ้ยมีแต่ไปกับไป
เอานั่นละก็ยังคือเก่านั่นละก็สิตามให้คือว่านั่นละ เออ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะครับ กดกระดิ่งไว้นำนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไป นะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
จ้ะ
ค่อยเป็นกำลังใจให้นะครับผม จังใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ